สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับแม่แป้งสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ค่ะ
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แป้งเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปที่สองค่ะ ของงวดวันที่
ครับผม
สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับผม
จ้า
นี่บ่เป็นความฝันของแม่แป้งเนาะครับเนาะบ่ได้แม่นความฝันของแม่แป้งแต่ว่าเป็นความฝันของลูกสาวครับผมเพิ่นโทรมาเว้าสู่แม่แป้งฟังเนาะครับเนาะลูกสาวนี่อยู่ไสครับคุณแม่แป้งครับ
ค่ะ สมุทรปราการค่ะ
โอ้เพิ่นทำงานอยู่สมุทรปราการเนาะครับเนาะเพิ่นโทรมาเว้าให้แม่เพิ่นฟังครับผมเพิ่นเว้าให้ฟังว่าจังไดครับคุณแม่ครับความฝันเพิ่น
ค่ะ
อ๋อจ้ะ อั่น ลูกสาวฝันว่าลูกสาวไปเที่ยวทะเลเนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
พอดี อั่น คลื่นทะเลนั้นมันเป็นคลื่นซัด ซัดมอไซค์เพิ่นลงน้ำทะเลบ่เห็นนะหายไปเลยเพิ่นว่า
อืมครับ
อืม
เพิ่นก็ไห้หารถน้ำมันไปหาจั่งใดก็บ่เห็น อั่น เขาเจ้าตำรวจน้ำก็หาให้บ่เห็นเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ไห้หารถ
ครับ
ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยกับเสียงรถเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างหนทางเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่า ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผมเพราะว่า
เพิ่นก็ไห้
คุณแม่แป้งเพิ่นขายกับข้าวอยู่ข้างทางใหญ่เนาะครับเนาะก็สิอาจจะมีเสียงรบกวน
อั่น
จักหน่อยครับ
ก็เลยลูก ลูกฝันลูกเลยโทรมาบอก คุเทื่อเพิ่นก็ฝันเข้าเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ก็เลยอยากมาเว้าให้ฟังน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากซื้อก็เสี่ยงโชคเบิ่งก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็
ค่ะ
ครับ
อยากเว้าให้ฟัง
ครับ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเที่ยวทะเล
จ้า
แล้ว
รถมอไซค์เพิ่นนั่นคลื่นทะเลมันซัดลงน้ำบ่เห็นหาย
โอ
ไห้ร้องไห้เบิดคืนค่ะ
้ ฮ้องไห้นำรถเพราะว่าคลื่นทะเลนี่ซัดเอารถลง
อืม
ล่ะแต่ว่าเป็นรถมอไซค์อะนะ
ไปในน้ำทะเล เป็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ครับ
แล้วตัวเลขล่ะคะที่สิให้กับเอฟ
ตัวเลขมันก็สิมี
ซี
มันสิมีเจ็ดข้างบนเนาะ
ครับ
มีเจ็ดแล้วก็มีเก้าหนึ่งเจ็ด เออ เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สองสามค่ะ
เจ็ดเก้าหนึ่งสองสาม
เลข เลขรถนะบ่คะ เลขทะเบียนรถ
ค่ะ ข้าง ข้างบนมันสิเป็นเจ็ดนะคะ
เป็นเลขเจ็ด
ข้างบนเป็นเจ็ด
ค่ะ ข้างล่างนี่
บาดนี้ข้างล่างนี่เป็นตัวใดคะ
เก้าหนึ่งสองสามจ้ะ
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองสาม
ครับ
แต่ว่าลูกสาวก็มักสองสามนี่ล่ะ เก้าหนึ่งก็บ่เท่าใดดอกเพิ่นว่าแต่ว่าก็ซื้อเนาะ
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสองสาม ครับ
อืม
ว่าหั้นเจ็ดเก้ามันก็ออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เก้าหนึ่งกับบ่ปานใดแต่เพิ่นมักสองสาม
อืมครับ
อืมในความฝันของเพิ่นเพิ่นเว้าให้
ให้แม่ฟัง
แม่แป้งฟังค่ะ
เพิ่นก็ฝันบ่ยาวเนาะครับเนาะ
เพิ่นฝันส่ำนั้นเพิ่นก็ร้องไห้หมด
ฝันสั้นๆ
อืม
หมดคืนล่ะ อั่น ตำรวจก็ไป ตำรวจน้ำไปหาจั่งใดก็บ่เห็นนั่นนะ
อืม เพิ่นฝันว่าตำรวจน้ำ
อืม
แต่เพิ่นเคยฝันเห็นรถเพิ่นที่ใดมันออกครั้งนั้นน่ะ
ไปหาจั่งใดก็บ่เห็น
โอ
นะค่ะ
อืม ครับ
้ค่ะ
ก็เลยมาเว้าให้แม่ฟัง เผื่อแม่ซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ
ครับอืม
อืมค่ะ
ลูก
อายุ อายุของลูกสาว
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบเต็ม
ยี่สิบปีเนาะค่ะ อายุของลูกสาว เพราะว่าลูกสาวนี่ฮ้องไห้ในความฝันเนาะค่ะ
เออเออ
ครับ
ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ลูกสาวฮ้องไห้ในความฝันไห้อยู่เบิดคืนหาอยู่เบิดคืนเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
อืม
อายุก็ติดไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ความฝันของลูกสาวของแม่แป้งเนาะครับเนาะที่เพิ่นโทรมาจากสมุทรปราการครับผมมาเว้าให้สู่แม่แป้งฟังเนาะครับเนาะ
จ้า
แอดก็มีโอกาสครับผม สาวหนิงกับบ่าวทองพูนมีโอกาสได้มาติดตามแม่แป้งเนาะครับเนาะผ่านมาครับผมมาผ่านมามามาไทยมาถามเนาะครับเนาะมา
จ้า ผ่านมาก็เลยมาถามก็เลยเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ
ซื้อกับข้าวกับเพิ่น มาซื้อกับข้าวเพิ่นเพราะว่าคุณแม่แป้งนี่เพิ่นขายกับข้าวอยู่ข้างทางใหญ่เนาะครับเนาะเปิดร้านขายกับข้าวเพิ่นก็ว่าลูกสาวเพิ่นฝันเพิ่นเว้าโทรมาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเที่ยวทะเลแม่นบ่ครับแม่แป้ง
ค่ะค่ะ
แล้วคลื่นทะเลซัดเอารถลงไปน้ำทะเล
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ค่ะบ่เห็นเลยนะหาจั่งใดก็บ่เห็นเพิ่นว่าตำรวจยังค้นหาก็บ่เห็นก็ร้องไห้เนาะ
บ่เห็นเลย ครับ อืมครับ
ค่ะ
ในความ โอ๊ย อั่น ตื่นขึ้นมาแม่นฝันจั่งซี้นะเพิ่นเลยโทรมาหา
นึก อืม
อืม
แม่ตอนสายสายนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการค่ะ
ฝันคักฝันแน่ ฝันจนได้ร้องไห้เบิดคืน
ค่ะ
จ้ะ คือเพิ่นฝันคุเทื่อเพิ่นก็
ค่ะ
ก็เคยได้เนาะ มันออกเก้าหนึ่งตอนนั้นเนาะ
อืม
อืม
ถ้าถ้าฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่
ออกทุกเทื่อแม่นบ่คะ
มักออกทุกเทื่อ
แม่นค่ะ
อืมเป็นผู้ที่ฝันแม่นพร้อม
ครับ
ตอนนั้นเพิ่นก็ฝันว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันอยู่ว่าเพิ่นก็ถูกเจ็ดเก้าอยู่เพราะว่ามัน
ครับ
อืม
เป็นเจ็ดข้างบนแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่อันนี้ดอก เพราะว่าแม่ก็ฝันเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นหมุนเอาในมอเตอร์ไซค์ของเพิ่น
แม่น
ครับ
ในทะเบียนมอเตอร์ไซค์
ค่ะเพิ่นให้หมุนเอาเด้อแม่เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
แต่ว่าแม่
อืมค่ะ
เพิ่นก็มาเบิ่งคลิปแม่น่ะ แม่ก็มีเก้าเจ็ดเพิ่นว่ามันถูกกับของเพิ่น
อืมตรงกันอยู่เพิ่นว่า
เพิ่นก็ถูกอยู่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นถูกลอตเตอรี่อยู่ว่างหั้นนี่
ครับ
อืม ค่ะ เพราะว่าครอบครัวของแม่แป้งสิมีโชคเนาะค่ะ มีโชคคุณพ่อก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่
จ้า
คุณแม่ก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่
แม่น ลูกลูกสาว
คุณลูกก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่
ค่ะ
ครับ
เนาะค่ะ มีแต่ผู้ฝันแม่นๆ
จ้า
ครับ
ค่ะ
มีโชคมีลาภเบิดซุคนครับ
เพราะลูกสาวนี่คันเพิ่นฝันว่าใดมันจะออก ออกนะเกี่ยวกับรถเพิ่นนะ
อืม ครับ
ค่ะ
รอบนี้ก็มาอีก
รถเพิ่นก็คูณอยู่ออกตลอด
ครับ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็มักสองสามเพิ่นว่า
อืมมักสองสาม
ค่ะ
แต่ว่าคันเน้นก็บ่รู้เนาะ ก็ อั่น
ครับ
เอฟ ซี มักเก้าหนึ่งก็เน้นเนาะก็
อืม ครับ
ค่ะก็แล้วแต่
ก็
เอฟ ซี เพิ่นสิมักเนาะค่ะ
หรือว่าเก้าเจ็ดมันสิมาอีกบ่ บ่รู้ตัวนี้เนาะ
บ่แน่เด้อครับ
อืมค่ะ
อันนี้มันก็บ่แน่ก็หมุนไว้เบิดเนาะ
บ่แน่ครับ ครับหมุนหมุนเอาครับ
ค่ะ กะตัดกลับหมุนนำเนาะแม่แป้งเนาะ
ก็ จ้าจ้าลอง
ครับ
ค่ะกันไว้ค่ะ
เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลูกสาวนั่นเพิ่นมักสองสามแล้วล่ะ
ลูกสาวมักสองสามเนาะค่ะเพิ่นให้เน้น
ครับ
อืม
สองสามเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ
แม่น
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แป้งค่ะบ่แม่นแม่แป้งฝันค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
ครับลูกสาวครับ
จ้าจ้า
ลูกสาวลูกสาวครับ
ค่ะลูกสาวเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็โทรมาจากจังหวัดสมุทรปราการเนาะค่ะ
ลูกสาว
ครับ
ค่ะ
มาเว้าให้กับคุณแม่แป้งฟังค่ะ
ก็เลยมาเว้าให้ฟังเนาะ
ว่าเพิ่นฝันแบบนี้แบบนี้เนาะค่ะ คุณแม่ซื้อไว้นำแน่เด้อเพิ่นว่าค่ะ
จ้า
เพิ่นบอกคุณแม่เพิ่นค่ะ
จ้า
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับ
แต่มื้อคืนนี่แม่ก็ฝันว่าเขาเอาลูกน้อยมาให้เนาะ
ฮึ
อืม
แต่ว่าเลขแม่จะเข้าบ่ตอนนั้นเนาะ
ฝันว่าลูกน้อยมาให้ โอ้
อ๋อแม่แป้งฝันแต่ฝันสั้นๆ
ฮะ ฝันว่า อั่น เอามีลูกบ่มีเลขนะ เอาลูกน้อยมาให้แม่
ค่ะ
อืม
แม่ก็อุ้มเอา ฝันคืออันเก่าหรือว่า
ฝันเมื่อคืนนี่บ่คะ
แม่น
แต่ว่าฝันสั้นๆบ่มีตัวเลข
อืมฝันสั้นๆ
บ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีแต่เอาลูกมาให้แม่ก็อุ้มเอาซี้
อืม
โอ
แค่นั้นล่ะแม่ก็รู้เมื่อ
้
น่าจะ
บ่มีเลขหยังดอก
คือบ่แม่นลูกจะเอา
อายุแม่แป้งจักปีคะ
มาให้บ่
สี่สิบหก
สี่สิบ
อายุแม่แป้งสี่สิบหกปีค่ะท่านผู้ชม แม่แป้งเพิ่นฝันล่าสุดเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า
เอาลูกเนาะ เขาเอาเด็กน้อยมาให้ <chuckles> เอาลูก
มีคน
เอาเด็ก
มาให้
เอาเด็กน้อยเนาะค่ะ
น้อยมาให้
เอาลูกน้อยมาให้แม่แป้งแม่แป้งก็ได้รับเอาค่ะก็อย่าลืมติดอายุแม่แป้งไว้นำเพราะว่าคลิปแรก
ค่ะ ก็แต่ว่าหวย หวยแม่ก็ สี่หก เนาะตอน
ค่ะเพราะว่าคลิปแรกเนาะค่ะที่มาตามแม่แป้งแม่แป้งเพิ่นฝันว่าเป็นผู้เฒ่าใส่ชุดขาวซักไม้คันเฒ่ามาเนาะค่ะ
ครับ
มาบอกเลขแม่แป้งค่ะ
แม่นๆ
มีเลขสองโตวนี่มีเลขสี่หกเนาะค่ะ
ค่ะ
สี่หกหกสี่แล้วก็สองห้าห้าสองเนาะค่ะกลับเอา
ค่ะ
แล้วแม่แป้งเพิ่นกะมาฝันล่าสุดเนาะค่ะ ฝันว่า
ค่ะ
มีเป็นผู้เฒ่าบ่คะแม่แป้ง
ค่ะ
เป็นผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยเนาะค่ะ
แม่น
มาให้แม่แป้งแม่แป้งก็ได้รับเอาอุ้มเอาเพิ่นว่า
อั่นก็เลยว่าแม่นั่นบ่ได้เอาดอกขายของ เพิ่นก็บอกว่าเอา เอา เพิ่นก็ยัดให้จั่งซี้นะ
อืมครับ
อืมเพิ่นก็ญาดให้เลย
แม่ก็เลยอุ้มเลี้ยงไว้ทั้งขายของทั้ง
อืม
อั่น อุ้มลูกนั่นล่ะเพิ่น
ครับ
มันบ่ไป
อืม
เพิ่นบ่เอาหั้นนะ เพิ่นเอามาให้แม่จั่งซี้
อืม เอามาให้แล้ว
ค่ะ
บัดนี้
ค่ะ
จั่งว่าเลขมันอยู่แล้วบ่แม่ว่า
สวยๆ สวย ๆจักหน่อยมา
เอ้า
ลูกก็โทรมาหาแม่นบ่คุณแม่โทรมาเว้าความ
แม่นค่ะ
อืม
ฝันสู่ฟัง
นี่ลูกก็โทรมาหาหว่างหั้นนี่ล่ะ
อืมครับ
ลูกก็โทรมาว่าแม่หนูฝันแบบนี้แบบนี้
เออ แม่น
อืม
ค่ะ
หนูก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สองสามบักหลายใบหนึ่งเพิ่นว่า
อืมครับเพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับ
อืมค่ะ
หนูมักตัวนี้ล่ะ
รถของเพิ่นเนาะครับเนาะ
หนูมักเลขรถหนูนี่ล่ะเพิ่นว่าเพราะว่าฝันว่าทะเลมันซัดเอาเข้าไปกลางทะเลหาจั่งใดก็บ่เห็นเพิ่น
ครับ อืม
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง
แต่ว่าเพิ่นก็ร้องไห้เบิดคืนเนาะ
ค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ
จ้าแต่ว่า
มักเลขตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับ
มันก็
ค่ะ
มันก็เป็น
ฝันคือว่าหั้นล่ะ
เป็นความฝันเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ความฝันเป็นแนวทาง ครับ
คุณแม่
จ้า
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอยากตีตัวเลขจากความฝันของแม่แป้งล่าสุดก็ได้เนาะค่ะ ผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้แม่แป้งค่ะ
จ้า
แล้วแต่ เอฟ ซี สิตีเนาะค่ะ แต่แม่แป้งเพิ่นบ่ได้ตีให้ค่ะท่านผู้ชม
จ้า
เพราะว่า
เพิ่นบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ
เพิ่นบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขเพิ่น
ครับ
อืม
ว่าค่ะ
ส่วนมากมาตามความฝัน
ก็ มีแต่เป็นเลขเนาะ
หรือว่ามาตามแนวทางกับแม่แป้งนี่ เพิ่นจะให้เป็นตัวเลขมาเลยครับผม
เป็นตัวเลขเลย
ค่ะ
บ่ต้องตียากเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็คือเห็นเป็นตัวเลขก็คือตัวเลขจ๋าๆครับผม แต่ว่า
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้แม่แป้งเพิ่นบ่ได้เห็นตัวเลข เพิ่นฝันว่าแต่มีผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้ซื่อๆเนาะครับเนาะแม่แป้งเนาะ
จ้า แม่ก็อุ้มเอาทั้งขายของทั้ง
ครับแม่ก็อุ้มเอาอยู่ครับ ครับ
เอาเด็กน้อยมันก็บ่
ค่ะ
ครับ
ลงบ่หยังเด็กน้อยน้อยเนาะ
อืม ครับก็เป็นฝันสั้นๆเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
อือ ตะ เราอุ้มใส่แอวได้
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังแล้วถ้ามักเนาะค่ะความฝันของแม่แป้งก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้เนาะค่ะ
ตีเอาเนาะ
ว่าได้เลขตัวใดเว้าสู่กันฟังค่ะ ค่ะแม่แป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีค่ะ ก็ให้ อั่น เอฟ ซี มีโชคมีลาภน่ะค่ะ หมานหมานปังปังเด้อจ้า หมดทุกคนน่ะค่ะ ที่เข้ามาซะ
ค่ะสา ธุสาธุสาธุค่ะ
รับชมสาวหนิงเด้อจ้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แป้งครับ มา
ค่ะ
แชร์ความฝันดีๆ เป็นแนวทางดีๆให้กับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับแม่แป้งของเฮาครับ คลิปนี้ บ่แม่นความฝันของแม่แป้งเองเนาะครับเนาะเป็นความฝันของลูกสาวเพิ่นครับผมเพิ่นอยู่สมุทรปราการทำงานอยู่เนาะครับเนาะ เมื่อเช้านี่เพิ่นโทรมาหาคุณแม่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันครับผมฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ ตกน้ำเพิ่นว่าครับไปเที่ยวฝันว่าได้ไปเที่ยวทะเลมอเตอร์ไซค์ ถือคลื่นทะเล ซัดลงน้ำไปหายไปเลยเพิ่นว่าครับ ให้ตำรวจมาหาตำรวจน้ำมาหาก็หาบ่พ้อเพิ่นว่าครับ เพิ่นก็มาเว้าสู่คุณแม่เพิ่นฟังเนาะครับเนาะเพิ่นก็ บอกเลขป้ายทะเบียนครับผมป้ายทะเบียนของมอเตอร์ไซค์ของลูกสาวเพิ่นมาครับผม ป้ายทะเบียนรถของเพิ่นนี่ ฝันเห็นยามใดออกยามนั้นเพิ่นว่าครับรอบก่อนก็ฝันก็ออกครับผมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับผมรอบนี้ฝันมาอีกครับผมฝันเห็นอีก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามบ่ทันออกเนาะครับเนาะ เลขป้ายทะเบียนของ ลูกสาวแม่แป้งที่เพิ่นฝันว่ารถตกน้ำนี่เจ็ด เก้าหนึ่งสองสามครับผม เจ็ดเก้าหนึ่งสองสามเพิ่นว่าครับ เจ็ดนี่อยู่ข้างบนหมู่เลยเพิ่นว่าครับ เจ็ดตัวเทิงแล้วก็ เลขแถวชุดล่างนี่ก็มีเก้าหนึ่งสองสามเนาะครับเนาะ ชุดก่อนนี่ออกไปเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับผมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ เลขป้ายทะเบียนเพิ่น ส่วนสี่หกสี่หกน่ะเป็นอายุของแม่แป้งเองเนาะครับเนาะเพราะว่า คลิปก่อนนี่เพิ่นฝันเนาะครับเนาะฝันว่ามี ผู้เฒ่าชุดขาวเอาลอตเตอรี่มาให้เพิ่น แล้วคืนถัดมาเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้เพิ่นเพิ่นว่าครับ เพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขอายุของเพิ่นมานำเนาะครับเนาะติดไว้ครับผมติดไว้ สี่หกสี่หกครับผมอายุของแม่แป้งเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้ครับผม ส่วนสองศูนย์สองศูนย์นี่ก็ อายุของลูกสาวครับผมสองศูนย์อายุของลูกสาวเนาะครับเนาะอายุยี่สิบปีเต็มครับผมส่วนเลขป้ายทะเบียนรถของลูกสาวที่เพิ่นฝันว่ารถของเพิ่นตกน้ำนี่ก็เจ็ด เก้าหนึ่งสองสามครับผมตัดเลนเนาะครับเนาะมักแบบใดจัดไปครับท่านผู้ชม มักคู่ใดจับเอาครับผมเพราะว่าตัวเลขของลูกสาว ของแม่แป้งนี่เพิ่นก็ให้มาเป็นตัวเลขป้ายทะเบียนรถเนาะครับเนาะ ถ้าจะ ให้แอดตัดให้มันอาจจะหลายตัวเนาะครับเนาะอาจจะบ่ถูกใจก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปตัดเอาเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขทะเบียนรถก็มีอยู่ห้าตัวครับผมเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามครับผม งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมนี่ก็เป็นแนวทางดีๆครับผมกับลูกสาวของแม่แป้งที่เพิ่นฝันเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาบอกแม่ของเพิ่นเพิ่นโทรมาบอกแม่ของเพิ่นเนาะครับเนาะบ่าวทองพูนก็มีโอกาสได้ไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนเนาะครับครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ